สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการข่าวท้องถิ่นราชธานีเคเบิลทีวีค่ะวันที่ 17 มกราคม 2557 คุณวณิชยาพิมพ์และดิฉันธกาแก้วขาวค่ะ
สำหรับข่าวเด่นประจำวันนี้ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยข้าราชการและพระสงฆ์นิกรชาวจังหวัดอุบลราชธานีร่วมกันถวายราชสักการะกล่าวราชสดุดีในวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราชค่ะรวมถึงสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาค 7 จังหวัดอุบลราชธานีโครงการส่งเสริมความร่วมมือทางแรงงานไทยกัมพูชาเมื่อสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 4 ได้จัดพิธีมอบประกาศนียบัตรเชิดชูเกียรติครูและบุคลากรของโรงเรียนในวันครูแห่งชาติค่ะ
ค่ะมาถึงคำถามประจำวันลุ้นรับบัตรชมภาพยนตร์จำนวน2ที่นั่งจากกลุ่มภาพยนตร์เนวาดาคำถามในวันนี้ค่ะวันที่ 17 มกราคมของทุกปีรัฐบาลกำหนดให้เป็นวันอะไรค่ะตัวเลือกมี2ตัวเลือกค่ะคือข้อที่1วันพ่อขุนรามคำแหงมหาราชข้อที่2วันราชการพลเรือนท่านผู้ชมท่านใดที่ทราบคำตอบแล้วสามารถโทรมาตอบคำถามได้ที่ 052265111 เฉพาะช่วงออกอากาศสดเท่านั้นค่ะไปเริ่มที่ข่าวแรกในวันนี้ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยข้าราชการประสงค์นิกรชาวจังหวัดอุบลราชธานีทุกหมู่เหล่าถวายราชสักการะกล่าวถวายราชสดุดีวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราชประจำปี 2551 ค่ะเมื่อวันที่ 17 มกราคม 2557 เวลา 9 นาฬิกาที่ประชุมไพรพยอมมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีนายวันชัยสุทธิวรชัยผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีประธานนำราชการและประสบนิกรชาวจังหวัดอุบลราชธานีทุกหมู่เหล่าประกอบพิธีผ่านพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะกล่าวถวายราชสดุดีพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเนื่องในวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราชโดยจังหวัดอุบลราชธานีได้จัดงานวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเป็นประจำทุกปีเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชที่มีต่อประชาชนชาวไทยทรงเป็นนักการทหารนักการทูตนักปกครองนักปราชญ์ซึ่งคณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ 5 ตุลาคม 2553 กำหนดให้วันที่ 17 มกราคมของทุกปีเป็นวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเป็นวันราชพิธีที่ถือเป็นวันหยุดราชการทั้งนี้พ่อขุนรามคำแหงมหาราชพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์พระร่วงสุโขทัยทรงทำนุบำรุงปกครองบ้านเมืองด้วยพระเมตตาธรรมต่อไพร่ฟ้าอันเมตประชาราษฎร์ทรงสร้างสรรค์มรดกทางศิลปะและวัฒนธรรมที่สำคัญของชาติไว้อย่างอเนกอนันต์มรดกของชาติที่สำคัญที่สุดคือพ่อขุนรามคำแหงได้ทรงคิดประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นเมื่อประมาณปีพุทธศักราช 1826 อันเป็นต้นกำเนิดของอักษรไทยที่ใช้กันในทุกวันนี้
ทางด้านมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีค่ะร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต1ได้จัดงานวันครูแห่งชาติประจำปี 2557 เป็นครั้งที่ 58 ค่ะ เมื่อวันที่ 16 มกราคม 2557 เวลา 9:30 น.ที่หอประชุมไพพยอมมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีนายชัยสุทธิวรชัยผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในงานเปิดงานวันครูประจำปี 2557 ครั้งที่ 58 เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระผู้ทรงเป็นแม่ครูแห่งแผ่นดินและเป็นการระลึก นึกถึงคุณบูรพาจารย์เพื่อส่งเสริม สนับสนุนวิชาชีพครู และเพื่อดำรงไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของชาติซึ่งกระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดให้มีการจัดงานวันครูเป็นครั้งแรกในปีพ.ศ. 2500 และคณะรัฐมนตรีได้มีมติในวันที่ 16 มกราคมของทุกปีเป็นวันครู โดยสภาในกระทรวงศึกษาธิการที่เรียกว่าครุสภาเป็นหน่วยงานหลักที่จัดงานวันครูขึ้นเป็นครั้งแรกในส่วนกลางซึ่งการจัดงานวันครูได้จัดต่อเนื่องมาแล้ว 58 ครั้งจนถึงปัจจุบันสำหรับกิจกรรมภายในงานค่ะมีกิจกรรมทางศาสนาคณะครูอาวุโส อ่านองค์การอัญเชิญบูรพาจารย์การรำลึกถึงพระคุณบูรพาจารย์การมอบโล่รางวัลและเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่นในโครงการต่างๆ
จังหวัดอุบลจัดอบรมวิทยากรเขตเลือกตั้งการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรการเลือกตั้งทั่วไปกรณียุบสภาพ.ศ. 2557 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือรุ่นที่ 10 ค่ะ เมื่อวันที่ 16 มกราคม 2557 ที่โรงแรมกิตตงรีสอร์ทจังหวัดอุบลราชธานีนายสุรพรสายพันธ์ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในการอบรมวิทยากรเขตเลือกตั้งในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการเลือกตั้งทั่วไปกรณียุบสภาพ.ศ. 2557 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือรุ่นที่ 10 เพื่อการเตรียมความพร้อมในการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรดังกล่าวเป็นไปด้วยความเรียบร้อยมีประสิทธิภาพ ผู้เกี่ยวข้องปฏิบัติหน้าที่ให้ได้ถูกต้องตามกับระเบียบกฎหมายสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจึงจัดให้มีการอบรมวิทยาการเขตเลือกตั้งเพื่อให้วิทยากรเขตเลือกตั้งไปอบรมให้ความรู้แก่เจ้าพนักงานให้ผู้ดำเนินการเลือกตั้งประจำหน่วยเลือกตั้งซึ่งเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ถูกต้องตามระเบียบกฎหมายมีมาตรฐานเดียวกันในเรื่องกฎหมายมาตรระเบียบเกี่ยวกับการเลือกตั้งภารกิจการปฏิบัติหน้าที่ความรับผิดชอบของผู้ปฏิบัติหน้าที่ในหน่วยเลือกตั้งเป็นอย่างดีลดปัญหาการร้องเรียนร้องคัดค้าน ที่อาจเกิดขึ้นจากการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ผู้ดำเนินการ ซึ่งการอบรมในครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมอบรมจากทั้งหมด 5 จังหวัด คืออุบล ยโสธร ศรีสะเกษ สุรินทร์ และจังหวัดอำนาจเจริญจำนวน 300 คน
ทางด้านสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 4 ได้จัดพิธีมอบประกาศนียบัตรชูเกียรติกับครูและบุคลากรทางการศึกษาค่ะ และ วันที่ 16 มกราคม 2557 เวลา 9 นาฬิกาที่ศาลาประชาวารินอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี นายทัชชัยศรีสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันครูและพิธีมอบประกาศนียบัตรชูเกียรติครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้ประกอบงามความดีในด้านของการพัฒนาวิชาชีพครูพร้อมกับได้กล่าวให้โอวาทแก่ครูและบุคลากรทางการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 4 เนื่องในวันครูประจำปี 2557 ซึ่งในปีนี้ค่ะใช้ชื่อว่าเทิดพระเกียรติทั่วหล้ากตัญญูบูชาแม่และครูแห่งแผ่นดินเพื่อระลึกถึงพระคุณของบูรพาจารย์และเพื่อส่งเสริมและเชิดชูเกียรติครูและเป็นการส่งเสริมความร่วมมือระหว่างผู้ประกอบวิชาชีพครูกับประชาชนในการพัฒนาการศึกษาของชาติและสังคมนอกจากนี้ยังได้มีพิธีมอบรางวัล 100,000 ครูนีครุสภาเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติ ทั้งครูและผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาที่มีการประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตนครองตน ขออภัยค่ะครองคน แบบอย่างที่ดีสำหรับครูในอนาคต และรางวัลเชิดชูเกียรติอื่นๆมากมาย
ส่วนจังหวัดอุบลราชธานีส่งมอบกุฏิพระอริยวงศาจารย์ กุฏิแดงวัดมณีวนารามอุบลราชธานี วันที่ 7 มกราคม 2551 เวลา 9 นาฬิกาที่วัดมณีวนารามจังหวัดอุบลราชธานีการบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีส่งมอบกุฏิพระอริยวงศาจารย์หรือกุฏิแดงวัดมณีวนารามจังหวัดอุบลราชธานีเพื่ออนุรักษ์ไว้เป็นมรดกทางศิลปวัฒนธรรมให้ลูกหลานและพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยว และโบราณสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานีโดยนายพรชัยโคราชนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีและนางสาวสมปรารถนาวิจัยเจิดเจริญนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีเป็นประธานเป็นพิธีส่งมอบดังกล่าวกุฏิพระอริยวงศาจารย์หรือกุฏิแดงเดิมเคยเป็นที่จำพรรษาของท่านเจ้าคุณพระอริยวงศาจารย์ญาณวิมลอุบลคณาภิบาลสังฆปาโมกหรือซุยเจ้าคณะสงฆ์เมืองอุบลราชธานีเมื่อปีพ.ศ.
1371 ในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 กุฏิแดงแห่งนี้เป็นโบราณสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดอุบลราชธานี มีเอกลักษณ์โดดเด่นทางสถาปัตยกรรมและมีสีสันงดงาม เป็นอาคารสร้างด้วยไม้ชั้นเดียวตั้งเสายกขึ้นสูง มีฝาผนังแบบเรือนไม้ฝากล เทคนิคการเข้าเลื่อยไม้แบบโบราณ หลังคาแต่เดิมมุงด้วยไม้แป้นเกล็ด และเปลี่ยนมาใช้กระเบื้องมุงในภายหลัง ภายในแบ่งเป็น 4 ห้อง มีห้องโถงใหญ่ 2 ห้อง ห้องเล็กด้านข้างอีก 2 ห้อง ประดับลูกโป่งไม้ขนาดเล็กที่ขอบหน้าต่างและระเบียงด้านหน้าหน้าต่างระหว่างห้องด้านทิศเหนือมีการเขียนรูปเทวดาประดับไว้ 2 บาน และลายพันธุ์พฤกษาอีก 2 บาน ต่อมาพ.ศ. 2556 วัดมณีวนาราม องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี กรมศิลปากรได้ร่วมกันบูรณะกุฏิแดง โดยกรมศิลปากรทะเบียนไว้เป็นโบราณสถาน เพื่ออนุรักษ์ไว้เป็นมรดกทางศิลปะวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าของจังหวัดอุบลราชธานีสืบไป
ทางด้านสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีค่ะได้ออกมาเตือนประชาชนให้ระวังโรคมือเท้าปากค่ะ เราลอยหานายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีได้กล่าวว่าโรคมือเท้าและปากเป็นอาการหนึ่งของโรคติดเชื้อแอนโทรไวรัสอาการป่วยจะมีไข้มีหรือผื่นแดงอักเสบในปากมักพบที่ลิ้นเหงือกและกระพุ้งแก้มที่มีอาการผื่นแดงซึ่งกลายเป็นตุ่มพองใสที่บริเวณฝ่ามือนิ้วเท้าและฝ่าเท้าโรคนี้มักพบในเด็กทารกและเด็กเล็กอายุต่ำกว่า5 ขวบ อาจพบที่อื่นๆบางรายมีอาการแทรกซ้อนรุนแรงเช่นเยื่อหุ้มสมองอักเสบการสมองอักเสบการมาด้วยโรคปอดบวมน้ำกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบและระบบหัวใจรวมไปถึงระบบไหลเวียนโลหิตล้มเหลวอาจทำให้เสียชีวิตได้สำหรับสถานการณ์โรคมือเท้าปากจังหวัดอุบลราชธานีในปี 2551 พบรายงานผู้ป่วยในพื้นที่ของอำเภอเมือง 3 รายส่วนปี 2556 ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมจนถึงวัน 31 มกราคม 2556 มีผู้ป่วยรวมทั้งหมด 921 ราย อัตราป่วย 5.7 ต่อประชากรแสนคน ไม่มีผู้เสียชีวิต เป็นเพศชาย 504 คน เป็นเพศหญิง 417 ราย อำเภอที่มีอัตราการป่วยสูงที่สุดอำเภอโขงเจียมจำนวน 54 ราย รองลงมาอำเภอเขื่องใน 123 ราย และเดชอุดม 181 ราย ส่วนอำเภอกุปุ้นและอำเภอทุ่งศรีอุดมไม่มีรายงานผู้ป่วย สถานการณ์แนวโน้มลดลงในเดือนมกราคมปี 2557 ทั้งนี้ค่ะโรคนี้ยังไม่มีวัคซีนป้องกัน แต่ป้องกันด้วยการล้างมือด้วยน้ำสบู่หรือน้ำเปล่า หลังจากการขับถ่ายหรือเปลี่ยนผ้าอ้อมเด็ก และก่อนการรับประทานอาหารหรือป้อนอาหารให้แก่เด็ก รวมถึงการไม่คลุกคลีใกล้ชิดใช้ภาชนะอาหารหรือใช้ของร่วมกับผู้ป่วย แยกผู้ป่วยเพื่อป้องกันไม่ให้แพร่เชื้อโรคไปยังอื่นๆผู้ปกครองควรรีบพาเด็กไปพบแพทย์ และหยุดรักษาตัวที่บ้านประมาณ 5-7 วันจนกว่าจะหายเป็นปกติค่ะ
สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาคอุบลราชธานีจัดโครงการส่งเสริมความร่วมมือด้านแรงงานไทยกัมพูชา วันที่ 17 มกราคม 2557 เวลา 11 นาฬิกาที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาค 7 อุบลราชธานี นายวันชัยสุทธิวรชัยผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเปิดโครงการส่งเสริมความร่วมมือด้านแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี ราชอาณาจักรไทยและจังหวัดพระวิหาร ราชอาณาจักรกัมพูชารองรับประชาคมอาเซียนพร้อมทั้งกล่าวต้อนรับนายอุมนาผู้ว่าราชการจังหวัดพระวิหารราชอาณาจักรกัมพูชาในโอกาสเดินทางมาร่วมเป็นเกียรติในโครงการดังกล่าว สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาค 7 อุบลราชธานีร่วมกับจังหวัดอุบลราชธานีจัดโครงการส่งเสริมความร่วมมือด้านแรงงานจังหวัดอุบลราชธานีราชอาณาจักรไทยจังหวัดพระวิหารราชอาณาจักรกัมพูชาประจำปี 2557 โดยพัฒนาทักษะฝีมือให้กับครูฝึกและกำลังแรงงานหลักสูตรช่างซ่อมเครื่องยนต์และเพื่อการเกษตรระยะเวลาเกินฝึก 84 ชั่วโมงจำนวน 13 คนระหว่างวันที่ 11 ถึง 24 มกราคม 2557 เพื่อเตรียมความพร้อมรองรับการเคลื่อนย้ายแรงงานเสรีภายใต้ข้อตกลงของประเทศในกลุ่มเศรษฐกิจอาเซียนตลอดจนเชื่อมสัมพันธไมตรีและส่งเสริมความมั่นคง กับมิตรประเทศระหว่างจังหวัดอุบลราชธานีราชอาณาจักรไทยและจังหวัดพระวิหารและราชอาณาจักรกัมพูชาโดยทั้งสองประเทศมีเป้าหมายระดับศักยภาพแรงงานให้สูงขึ้นผลิตกำลังแรงงานให้มีความพร้อมมีมาตรฐานที่ยอมรับได้ระดับสากลสนับสนุนให้สถานประกอบกิจการมีศักยภาพในการแข่งขันทางเศรษฐกิจรองรับการเติบโตของประเทศไทยในอนาคต ทั้งนี้สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาค 7 อุบลราชธานีได้เตรียมความพร้อมพัฒนาฝีมือแรงงานความเน้นบุคลากรที่มากด้วยประสบการณ์รวมถึงเครื่องมือเครื่องที่เป็นเทคโนโลยีชั้นสูงและเมนหลักสูตรการฝึกอบรมมากกว่า 150 หลักสูตรเช่นภาษาอังกฤษเขมรเวียดนามการใช้อินเทอร์เน็ตเบื้องต้นการติดตั้งจานดาวเทียมการติดตั้งกล้องวงจรปิด CCTV ช่างซ่อมบำรุงเครื่องจักรช่างควบคุม CNC ช่างสีรถยนต์และการเขียนโปรแกรม PLC ในงานอุตสาหกรรมเป็นต้น
เกษตรกรในอำเภอพิบูลมังสาหารกว่า 100 คนค่ะเดินทางมารวมตัวกันถือป้ายข้อความเพื่อเรียกร้องการรับเงินจำนำข้าวจากรัฐบาลค่ะ เมื่อเวลา 12 นาฬิกาของวันที่ 16 มกราคม 2557 ที่ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี ตำบลจาแม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี กลุ่มเกษตรกรผู้ทำนาในอำเภอพิบูลมังสาหารกว่า 100 คนเดินทางมาด้วยรถยนต์และรถ6ล้อ3ตัวรวมตัวกันถือป้ายข้อความเรียกร้องเงินรับจำนำข้าวจากรัฐบาล ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี โดยในป้ายระบุนะคะว่าไม่เกี่ยวกับการเมืองไม่เกี่ยวกับเสื้อเหลืองเสื้อแดงชาวนาอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีเดือดร้อนมาขอความช่วยเหลือกับผู้ว่าขายข้าวไม่ได้เงินไม่มีเงินให้ลูกไปโรงเรียนชาวนาเดือดร้อนรับจำนำข้าวไม่ได้เงินหยุดโกหกสักที โดยมีนายสมานบัวใหญ่อายุ 47 ปีอดีตสอบต.หนองบัวฮีอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีเป็นแกนนำกล่าวว่า พวกตนเป็นชาวนาได้รับความเดือดร้อนจากโครงการจำนำข้าวของรัฐบาลโดยเอาข้าวไปจำนำตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2556 จนขณะนี้ยังไม่ได้รับเงินจากรัฐบาล รัฐบาล ผ่อนผันมาเรื่อยมา ทุกทีจำนำเพียงอาทิตย์เดียวก็ได้รับเงินแล้วไม่เหมือนครั้งนี้พวกตนเดือดร้อนมากจะนารอบใหม่ก็ต้องไปกู้หนี้นอกระบบมาซื้อเมล็ดพันธุ์ซื้อปุ๋ยมาทวงถามรัฐบาลผ่านทางผู้ว่าราชการจังหวัดในวันนี้ซึ่งมีนายคันศักดิ์ตันเสถียรรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีผู้มารับเรื่องไว้
ช่วงนี้ไปติดตามราคาอาหารสดที่ตลาดสดหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เริ่มกันที่ราคาเนื้อหมู เนื้อหมูสันในราคากิโลกรัมละ140 บาท เนื้อหมูสันนอกราคากิโลกรัมละ140 บาท หมูบดราคากิโลกรัมละ130 บาท ราคาปลานิลราคากิโลกรัมละ100 บาท ปลาดุกราคากิโลกรัมละ60 บาท ปลาช่อนราคากิโลกรัมละ130 บาท ราคาไก่สด ไก่สดทั้งตัวราคากิโลกรัมละ85 บาท เนื้ออกราคากิโลกรัมละ75 บาท ปีกบนราคากิโลกรัมละ80 บาท น่องสะโพกไก่ราคากิโลกรัมละ75 บาท ราคาไข่ไก่ไข่ไก่เบอร์0ราคาถาดละ125 บาท ไข่ไก่เบอร์1ราคาถาดละ120 บาท ไข่ไก่เบอร์2ราคาถาดละ115 บาท ไข่ไก่เบอร์3ราคาถาดละ110 บาท ราคาผักสด ผักคะน้าราคากิโลกรัมละ30 บาท กะหล่ำปลีราคากิโลกรัมละ35 บาท กระเทียมราคากิโลกรัมละ55 บาท และหอมแดงราคากิโลกรัมละ60 บาทค่ะ
มาติดตามกันต่อค่ะกับพยากรณ์อากาศประจำวันศุกร์ที่ 17 มกราคม 2550 ค่ะเริ่มตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาของวันนี้ถึงเวลา 18 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีอากาศหนาวกับมีหมอกในตอนเช้ากับมีลมแรงลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ค่ะประมาณ 29 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดของเช้าพรุ่งนี้ประมาณ 14 องศาเซลเซียส วันนี้ค่ะที่หาดคูเดือเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา 17:44 นาทีวันพรุ่งนี้ที่ผาชนะไดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ตกขออภัยค่ะดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 6:27 นาทีค่ะ
ไปติดตามข่าวประชาสัมพันธ์ที่น่าสนใจจากทางราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ งานประชาสัมพันธ์ร่วมกับงานบริการและสร้างเสริมสุขภาพสาขาวิชาเทคโนโลยีการจัดการอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี เว็บไซต์ไกด์อุบล .com และคลังน้ำมันปตท.อุบลราชธานี จะจัดโครงการเติมฝันปันรักครั้งที่ 6 ณ โรงเรียนบ้านคำคา อำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีโดยดำเนินการสร้างต่อเติมโรงอาหารระหว่างวันที่ 8 ถึง 9 กุมภาพันธ์ 2557 และจะดำเนินการส่งมอบในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2557 ผู้มีจิตกุศลสามารถร่วมบริจาคได้ที่งานประชาสัมพันธ์กองกลาง สำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี โทรศัพท์ 045352000 ต่อ 1005 ถึง 1008 ตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2557 สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาค 7 อุบลราชธานี เปิดรับสมัครบุคคลทั่วไปเข้าฝึกอาชีพจำนวน 3 สาขาประกอบด้วย สาขาช่างซ่อมตัวถังรถยนต์ระดับ 1 สาขาช่างสีรถยนต์ระดับ 1 และสาขาช่างเย็บจักรอุตสาหกรรม โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมและสมัครได้ที่ ฝ่ายแผนงานและประเมินผลสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาค 7 อุบลราชธานี โทรศัพท์ 045319550 ต่อ 200 และ 131 โครงการจัดตั้งสถาบันการศึกษานานาชาติ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี จะจัดโครงการอบรมภาษาต่างประเทศ เพื่อพัฒนาศักยภาพและทักษะภาษาต่างประเทศ พร้อมทั้งส่งเสริมการศึกษาอาเซียนระหว่างเดือนมีนาคม ถึงเดือนเมษายน 2557 สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่โครงการจัดตั้งสถาบันการศึกษานานาชาติ โทรศัพท์ 045352000 ต่อ 3224 หรือ 0859206604 และ 0813743972 ขอเชิญผู้สนใจส่งทีมกีฬาเข้าร่วมแข่งขันในรายการอุบลแชมเปี้ยนลีก 2557 หรือ UCL 2014 ซึ่งจัดการแข่งขันหลายชนิดกีฬาประกอบด้วยวอลเลย์บอลชายหญิงอายุไม่เกิน 12 ปี 14 ปี 16 ปี และ 18 ปี ฟุตซอลชายอายุไม่เกิน 13 ปี และประชาชนทั่วไป ฟุตบอลชายรุ่นอายุไม่เกิน 12 ปี 14 ปี 16 ปี 18 ปี ประชาชนทั่วไปและอาวุโส 40 ปีขึ้นไป สอบถามรายละเอียดและสมัครได้ที่ ฝ่ายส่งเสริมกีฬาและการท่องเที่ยว องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี สนามกีฬากลางทุ่งบูรพา ตำบลหนองขอน อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2557
มาถึงช่วงเฉลยคำถามประจำถึงวันนะคะกับคำถามที่ถามไปว่าวันที่ 10 มกราคมของปีค่ะรัฐบาลกำหนดให้เป็นวันอะไรคำตอบคือวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราชค่ะสามารถติดตามรายชื่อผู้โชคดีได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ค่ะท้ายข่าวนี้ค่ะขอขอบคุณโรงภาพยนตร์เนวาดาก่อนออกจากบ้านวันนี้ค่ะอย่าลืมตรวจเช็คสภาพการจราจรบนถนนชยางกูลทั้ง 4 จุดผ่านกล้องวงจรปิดช่อง CCTV และติดตามข้อมูลข่าวสารการท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานีที่ www.guideubon.com รวมไปถึงคุณผู้ชมสามารถตามชมรายการข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้ค่ะทาง www.facebook/rtv001 ทั้งหมดนี้เป็นข่าวท้องถิ่นจากทางราชธานีเคเบิลทีวีวันนี้เราทั้งสองคนพร้อมทั้งทีมข่าวต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ